ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับนักสีลมจิวเวลรี่นะครับครับวันนี้ก็ลูกค้าเอาเพชรมาทำนะครับโดยเอาเพชรเก่าที่ลูกค้าเคยซื้อไว้นะครับเอามาขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็นถุงเพชรเก่านะครับที่ลูกค้าเอามาก็ลูกค้าจะทำแบบนะครับที่อยากได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้ววันนี้แหวนก็เสร็จมาแล้วนะครับเป็น2วงตามแบบที่ให้เป็นแบบนี้ครับ โดยแบบวงแรกนะครับที่ลูกค้าอยากได้ผมซูมใกล้เห็นนะครับแล้วนี่เป็นวงที่2นะครับเป็นแหวนแถวแถวเดียววงแรกเป็นเพชร3แถวนะครับ
อันนี้ก็เป็นวงแรกนะครับเพชร3แถวนะครับจากแบบที่ลูกค้าให้มาเพชรลูกค้าให้มานะครับก็เอามาใส่เป็นวงนี้เลยนะครับใส่เต็มๆนะครับรอบนิ้วส่วนเพชรที่เหลือนะครับก็มาใส่อีกวงหนึ่งแหวนเพชรรอบนิ้ว
และ เพชรใส่
Eternity Ring โชว์ทรงกระเป๋าเพชรใส่สวยๆติดนิ้วได้สบายทั้ง2วงนี้มาพร้อมทอง 18K Yellow Gold
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับเพชรเก่านะครับเอามาขึ้นตัวเรือนใหม่นะครับได้แหวน2วงเหมือนแบบไหมครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบหรือว่ามีโครงการหรือว่ามีแผนนะครับที่จะขึ้นแหวนเพชรนะครับหรือว่าอยากจะทำกรอบพระหรือว่าจะทำงานจิวเวลรี่แบบไหนครับก็สามารถปรึกษาได้ที่ @SilomJewelry ด้านล่างนี้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะแหวนวงนี้เราสร้างมาเพื่อคุณขอบคุณครับ